อ่ะ ตังก็จะเป็นหาง จะเป็นเพศจะเป็นมางจะเป็นมางจะเป็นเพศจะเป็นเถ่ากระเทยหายจะเป็นเคย จะเป็นเถ่าคือกันกับกระเทยผู้เสียหยาหาย สำบายดีย่ำเศร้าจ้า เช้าที่ไม่เช้า เอหรือว่า เช้าเอหรือว่าสาย ตกมาปีนี้เนาะพ่อพี่น้องเถ่าลายเติบแล้วค่ะ เนื้องานวันนี้ งานถอนเช่นเคยค่ะ และยังคงต้องถอนอีกต่อไป ถอนทุกวันถอนเรื่อยๆ เหนื่อยก็ถอนไม่ใช่เหนื่อยก็พักนะคะเหนื่อยก็ต้องถอนค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ชีวิตติดถอน ถ้าไม่ถอน ก็น่าจะเจ๊ง เพราะว่าดูท่าแล้วน้องต้นหอมน่าจะ ไม่มีทางได้เกิดเลยค่ะเพราะว่ายาย่าคุมกำเนิดไว้เรียบร้อยแล้วเยอะมากยาย่านะครับพ่อพี่น้องยาย่า ยาย่าก็เกิดมาเยอะโพดงามโพดงามเกินหน้าเกินตา งามเกินหน้าเกินตาทั้งคนถอนแล้วก็น้องต้นหอม อุกอังทางมโนให้พี่น้องเจ้าค่ะ แต่ว่าก็ต้องถอนนะคะ ต้องถอนต้องสู้ต่อไปค่ะ ไม่สู้ไม่ได้ <laughs> สู้เพื่อน้องต้นหอมค่ะ ไม่สู้ไม่ได้ต้องสู้สู้เพื่อน้องต้นหอมค่ะ น้องต้นหอมก็บอกว่าซอยแน่ ซอยแน่ฉันหันใจบ่ออก ซอยลุกยาวให้ฉันแน่ เธอก็เลยต้องซอยน้องต้นหอมอยู่คู่มือคู่เว้นค่ะแดดปานใดก็ต้องซอยน้องต้นหอมจ้า ยาย่านี่นั่งก็เกิดมาเพื่อ มีคุณสมบัติพิเศษหลายๆอย่างเนาะค่ะ หนึ่งเลยคือคุณสมบัติพิเศษ ของยาย่าก็คือหน้าด้าน เราไม่ต้องการเราไม่อยากให้เกิดเลยนะคะแต่ยาย่าก็เกิดมา <laughs> หรือว่าเราหน้าด้าน ที่มาปลูกตรงที่ของยาย่าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณสมบัติพิเศษ ข้อที่2ของยาย่าก็คือ ยาย่าจะอยู่ได้ทุกที่ ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าที่นั้นจะเป็นยังไง ยาย่าก็อยู่และรอดได้เช่น หน้าแล้งแล้งเลยยาย่าก็ยังมีชีวิตอยู่รอดและอยู่ได้ ดังนั้นเราต้องปรับตัวให้เหมือนยาย่ายาย่าเก่งมากนะคะ ยาย่าอยู่ได้ ยาย่าเก่งมาก เธอก็ต้องเก่งมาก เธอก็ต้องกำจัดยาย่าให้ได้ ที่ละค่ะพี่น้องชีวิตเกษตรกรสาวบ้านนาน่ะเนาะค่ะ ถ้าก็ต้องสู้ ตากแดดตากลม หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่ก่อนชีวิตของดาว ตอนที่เธอเป็นดาวอยู่แบงคอกนะคะ เธอก็มี ชีวิตนะคะ หน้าสู้เพดานหลังสู้ฟูกหน้าสู้เพดาน นอนค่ะพี่น้อง ชีวิตน่ะเนาะ เท่ากับ มีวิถีชีวิตที่มีความหลากหลาย ก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกรสาวดาวบ้านนาเคยเป็นดาวอยู่แบงคอกมาเหมือนกันนะคะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเพียงแค่อดีตไปแล้ว ตอนนี้ก็คือเราอยู่บ้านเรากลับมาอยู่บ้านบ้านนา ก็สิว่าบ้านนอกบ้านนามันก็น่าเกลียดพุ่นเฮาก็แค่เรียกว่าบ้านนาก็พอละจ้าไปว่าบ้านนอกบ้านนา ดินตรงนี้ทั้ง ดินหมองนี้ทั้งแห้งทั้งแกน แต่ยายาก็ยังเกิดแล้วก็งามได้ค่ะ ยายาเธอเก่งมากเลยยายา ยายา ที่จริงเธอกับว่าจองเธอกับว่าได้ หน้างานเธอบ่ได้อยู่นี่ดอกจ้าแต่ว่ามันห่มอยู่เธอก็เลยนั่งโลกให้มัน เธอฮ้อนไหมค่ะจังหน่อยจังไปสู่แดดมันห่มกันอยู่ในห่มก่อน <laughs> จังหน่อยห่มเบิดก็จังไปหาแดดจังซี่แหมค่ะ เพราะว่าจังใดจังใดก็ต้องตากแดดอยู่แล้วแต่ว่าขอเข้าห่มแหน่จังซี่แหมจ้าพ่อพี่น้องเจ้าค่ะ ก็อยากเข้าห่มนั่งนะปวดขาแล้ว ตอนนี้ก็โอเคอยู่แข้งขาการนั่งนะคะ ต่อไปอาจสินอนก็ได้ค่ะ เพราะว่าปวดระบมไปทั้งตัวมาก เทโลกมากูมือกูมือมา เทปฏิบัติการทำงานถอนมากูมือกูมือค่ะ จนเทปวดเมื่อยระบมไปน้ำตนน้ำโตเทเบิดแล้ว แต่ว่าเทก็ต้องสู้สู้ต่อไปเพื่อน้องต้นหอม เพื่อน้องต้นหอม อันเธอกับลุ้นอยู่เด้ค่ะ เธอลุ้นลุ้นเธอลุ้นทุกวันเลยนะคะ ลุ้นว่า จะมีพระพิรุณเสด็จมาหาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ไม่เห็นวี่แววเลย ไม่เห็นวี่แววพระพิรุณเลยจ้า พระพี่น้องเจ้าค่ะ พระพิรุณมาหาเธอสัมมาหาเธอแน่ เย้าพี่ว่าอยู่มานำเด้อพระพิรุณมาตาผีกับพ่อพระพิรุณค่ะมาตาผีพระพิรุณหน่อยกับพ่อเธอมักอยู่ค่ะเย้าพี่ว่าอยู่มันน้ำเธอยาน <laughs> เธอกลัวพี่วายุอะค่ะ แต่ถ้าพี่พระพิรุณจะเอาพี่วายุมาด้วยก็ขอให้ เป็นพี่วายุเล็กๆนะคะ ไม่ต้องเอาพี่วายุแบบเต็มฉบับเต็มคาราเบลมานะคะ เธอกลัว เอาแบบพี่วายุน้อยๆพูดน้อยๆมากกับพ่อค่ะ <laughs> ไอ้ พี่น้อง ตรงได้แมันแถวแมันแนวบุค่ะหาหัวหอมท่านได้พ่อ ถ้าสิใส่เสียมใส่จอบขุดไปกะยันมัน สับหัวหอม ก็เลยต้องข้ามทางหาก่อนพ่อพี่น้องเจ้าค่ะ ข้ามทางหาก่อน อันที่ท่านได้ไปหนางานหมองที่ต้องลกนะคะก็เพราะว่าเมื่อเช้านี้เธอรดน้ำมันก็เลยเปียกอยู่เธอขี้คร้านไปเกลียดขี้ตม เธอขี้เกียจขี้ตมมาค่ะเธอก็เลยไปท่านได้ไปเธอก็เลยต้องมานั่งในลมหมองมันแห้งๆก่อนก็ว่ามันถือว่าแห้งหมองนี้ก็มันก็ซุ่มในอยู่เพราะว่าหัวเพิ่งรดน้ำไปตอนเช้านะคะ อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอน้องต้นหอมแล้วต้นสวยมากค่ะต้นนี้เกือบแล้วค่ะ เกือบน้องต้นหอมโดนหลกแล้วค่ะ เกือบแล้วน้องต้นหอม แค่ต้องตั้งสติให้เป็นพิเศษด้วยค่ะเพราะว่า อันก็คือว่าเนาะค่ะหอมกับหญ้ามันมีลักษณะสีเดียวกันเลยก็คือสีเขียว ใบคล้ายกันอีกต่างหากนะคะเฮาก็เลยว่าสามารถที่บางเที่ยเฮากับเทิงเมื่อยนะคะ เทิงฟ้าวนะคะเทิงบ่มีสติอย่างนะคะกันโลกใส่กันเลยค่ะยาย่ากับน้องต้นหอมขึ้นมาด้วยกันค่ะ ไม่ดีเลยดังนั้นเราต้องนะคะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะตั้งสติเป็นพิเศษนะคะ ว่าอย่าถอนน้องต้นหอมถอนแต่หญ้าพอ ในความรู้สึกในความคิดตอนแรกเธอคิดว่า ตรงนี้ต้นหอมเธอสิบ่เกิดผลเด้อค่ะเพราะว่าตรงนี้มันแห้ง เธอก็พยายามหดน้ำอยู่เธอก็ย้านมันบ่ชุ่มชื้นที่พอที่ต้นหอมสิเกิดพอที่ต้นหอมสิงอกขึ้นมาได้แม่จ้ะ เธอก็เลยกลัวเธอก็เลยคิดว่าต้นหอมเธอน่าสิบ่เกิดตรงนี้แต่ว่าเกินคาดค่ะน้องต้นหอมเกิดดีมากตรงเนี้ยค่ะตรงนั้นก็เกิดตรงนั้นก็เกิดเกิดหมดเลยแถวเนี้ย แสดงว่าดินตรงเนี้ยมันดีเพราะว่าแต่ก่อนดินตรงนี้มันเหมือนดินค่อนข้างที่จะเสื่อมโทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เคยผมก็ปลูกผักตรงเนี้ยซีซั่นที่แล้วเองนะคะ แล้วตอนที่ทำแปลงมันก็รู้สึกว่า มันขุดลงไปไม่ได้แล้วมันเป็นเหมือนเป็นดินดานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ดินร่วนหรือว่าดินทรายหรือว่าดินเหนียวนะคะ มันเหมือนเป็นดินแข็งมากก้นก็บ่ค่อยลงนะคะบีบก็บ่แตกแบบนี้แหละค่ะ มันตรงเนี้ยน่ะ เธอก็เลยคิดว่า นี่ขนาดขุดตรงเนี้ยเรายังรู้สึกเลยว่า มันไม่ซุย มันไม่ร่วนซุยนะคะ เฮาก็รู้สึกว่า เอ้ย ผักเฮาสิงามบ่ ใหญ่บ่ ที่จริงตอนปลูกน้องลำสีนะคะ ตรงนี้ตอนแรกก็เหมือนที่สิงามนะคะ แต่ว่าพอถึงน้องลำสีสิถึงเวลาเก็บเกี่ยว พอสิถึง พาน้องลำสีไปเที่ยวตลาดนะคะ ตรงนี้กลับบ่งามนะคะ เฮาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เฮาก็เพิ่งปลูกนะคะ ลำสีเป็นซีซั่นที่ 2 ของดินบริเวณนี้นะคะ เฮาก็ได้รู้สึกว่า เออ มันน่าเพิ่งน่าสิปลูกจั่งซี้นะคะ น้องต้นหอม ฤดูกาลนี้ ซีซั่นนี้ถือว่าเป็นฤดูที่ 3 ครั้งที่ 3 นะคะ ที่ได้ปลูกผักปลูกพืชตรงนี้นะคะ แต่ก่อนหม่องนี้สิเป็นโล่งเป็นป่าหญ้า <laughs> ก็ไม่แปลกนะคะ ที่หญ้าเยอะนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ของเขา เธอก็เลยคิดว่ามันน่าสิบ่โอเค แต่ว่ากลับโอเคนะคะ แสดงว่าดินตรงนี้สามารถพัฒนาได้ น้องเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์ ความซุยขึ้นแล้วนะคะ บีบก็แตกแล้วนะคะ บางจุด ดูสิคะ มันแห้งแห้งจนว่าหญ้าตรงเนี้ย น้องยาย่านะคะ ตรงนี้ไม่สวยเลย ไม่เหมือนตรงนั้น คือตรงนั้นเขียว ตรงนี้คือ เหมือนเตรียมตัวเดดมอลเล่ แต่นางก็ไม่เดดมอลเล่ดอกยาย่านะคะ ยาย่าเก่ง นางก็อยู่ได้ แต่ว่านางก็บ่ได้เติบโตสวยงามคือตรงนั้น ยาย่า โอเจ วล็อกนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ท่านผู้ดูท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วพบกันใหม่กับวล็อกหน้า วล็อกหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังนะคะ ฝากติดตามรับชมนะคะ ฝากท่านผู้ดูติดตามรับชมนะคะ ช่องของ ศรี_ธัญญ่าด้วยนะคะ